เย้สวัสดีทุกคนนะคะโอ้ พบกับอโปกันอีกแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาปั้นเอ่อ นี่นะ Among Us แบบฆาตกรนี่เพื่อนเห็นไหมเอ่ย โอเคเนี่ยเราเตรียมเนื้อมันมาแล้ว มีสีดำแดงแดงมีอ๋อแดงปาก น้ำเงินก็ปลาเอ้ยไม่ใช่ปลาดีตา โอเค ขาหลุด อ่า นี่เดี๋ยวเรา ผมหักก้อนแล้วอะ เอาก้อนมาดิ <laughs> โอ้ที่เหลือไปเลยแกไม่ได้เอาด้วย มาเรามาปั้นไหม เอออุ้ยจุก เดี๋ยวจะเจอ นี่ครั้งแรกที่จะเป็นข้างด้วย มันแข็งครับก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้ามันนุ่มก็จะปั้นเร็ว นี่แล้วก็ทำให้มันเหมือนเหมือนไส้กรอกนี่ไม่เหมือนไส้กรอกนี่เหมือนไส้กรอกเลย ไป <coughs> ตังว่ายตัง โอเค นี่นะครับจะหน้าตาเป็นแบบเนี้ย แล้ว อ๋อมันรู้แหละ นี่เพื่อนๆมาต่อมาทำแบบนี้ นี่ต่อมาทำแบบนี้แบบ แบบใช้สองนิ้วอ่ะกดลงไปเหมือนขาคนอ่ะ จึ๊ดว้าย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไหมเอาไหมอึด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  ขายาวโอ้โห เอามาชีวิตจริงนี่นะ ชีวิตจริงก็ โอ้ น่าดูนะอาจจะเป็นแบบฆาตกรหนึ่งคนฆาตกร สี่คนด้วย เอ่อก็ คนที่ ยังไม่รู้ว่าปั้นยังไงดูคลิปเลยนี้ก็ได้นะครับคนที่ปั้นเป็นแล้วอ่ะก็ ไม่เป็นไรดูด้วย พอจะได้รู้ว่าสนุกหรือเปล่า แต่นี่ก็ชอบจัง นี่แบบนี้นะ แล้วก็ต่อมาซี่นี่ โอ้ยเมื่อกี้แบบไหนนะอ๋อแบบโกรธ เฮ้ยหลุด จะออก โอ้ไปที่จริงเลย เปิดมานั่นโอเคนี่เราก็ทำให้มันเหมือนไส้กรอกเหมือนกันแต่ว่านะ ทำให้แบบนี่ เหมือนหน้าโกรธ โอเคแต่นี่แค่ก็ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับรอก่อน นี่น่าจะโหดกว่านะเพราะมันโกรธนี่แบบไหนลองดูสิ โว้เอาแล้วเนี่ย อือหือตัวนี้ยังกับเด็กอะ ทำไมขามันเล็กจัง ยาวแต่มันเล็กไงอืม โอเคเอา เหมือนกลมเลยอะ นี่โอเคนะแต่ออกมาก็ยังไม่จบ ยังไม่จบหมดแล้ว ก็เราเพิ่งคลิปเองโอ้ยอ้าวไม่เอายิ้มไม่เอายิ้มไม่เอายิ้มเอาหน้าบึ้ง นี่เราหน้าบึ้ง โอ้ยังกับตัวตลกโจ๊กเกอร์โอ้เอาเดี๋ยวก่อน กระเป๋าก้อนไหนดีก้อนไหนดีก้อนไหนนี้ดีกว่า วันทีเดียว มือ เออใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ผม เพราะผมยัง สิบเอ็ด สิบขวบอยู่ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวต่อมา จะได้สี่เหลี่ยมไหมเนี่ย อ๋อนี่ต้องทำแบบนี้ด้วย นี่จะเป็นประมาณเนี้ย แต่ว่านะเราอะจะต้องเอา กระตือแมวแมวโอ้แมวแมว โอ้ยกระเป๋ามันแบบเล็กจัง ทำไมมันน่ารักเอ้ยทำไมมันแบบน่ารักกว่าไอ้ตัวนี้ ตัวนี้แบบโอ้เหมือนจริง ไม่สวยไหนนะ แต่ตัวมันสวย ขาก็นี่ก็วัด ทำไมขามันแบบแปลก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  ได้แค่นี้แหละ มันก็เร็วๆนะมันก็จบเร็วอยู่แต่ผมทำให้มันนั่งก่อนแป๊บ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  กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ บอกเวลาด้วยนะครับ เออโอเคเล่นได้นะแบบเนี้ย แต่ระวังแต่เวลาให้มันให้มันแบบ วางที่แบบเหมือนเหมือนจะวางก็แบบเนี้ย นิดนึงจึ๊ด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 ไม่ต้องแบบนี้เอา เราทำเอง อ่า นี่แหละนี่ประมาณนี้นะครับโอเคเพื่อนๆถ้าเกิดนะใครชอบคลิปนี้อย่าให้เราอ่ะปั้นดินมันเยอะๆทุกวันไปถึงตอนโตแล้ว เอ่อ ก็กดไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวขอไปล้างมือบ๊ายบายปุ๊บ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 .